สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อลุงเปียกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท้ายบ่อครับ ชมรมพื้นเละครับ เละจริงๆนะครับ นี่ครับ วันนี้มาครบทีมแล้วนะครับ สี่คนสี่คัน
ขาดขาดขาดไปคนหนึ่งนะขาดไปคนหนึ่งไอ
วันนี้มาตกลำนะครับ เดี๋ยวมารอชมดูผลงานนะครับ บ่อลุงเปียก
ไอคนถมไม่มาซะด้วยสิ
มาชมไม้แรกนะครับ เราจะตีแล้วนี่ตีลำนะครับ มาดูชมไม้แรก มาชมกันต่อนะครับ ไม้สองนะเมื่อกี้ไม้แรกลงไป ว่าวเฉยเลยนะครับ วัดไม่ติด เดี๋ยวตามต่อ
สองติดติดเลยครับ
แสดงว่าหัวเชื้อไม่มีแล้ว
เฮ้ยวัดวัดวัดลายก่อน
เอาละครับเอาละครับไม้ที่สองนะครับไม้ที่สองนะครับ
อยู่เปล่าหลุด
โอ้ยไม่เหลือครับ
อยู่สิ กระโดดตุ้มตุ้มอย่างนั้นน่ะ
เอาละครับลุงบอกเปิดหน้าให้เล่นแล้วนะครับจังหวะนี้
ว่าว่าหัวหาเนี่ยทวิตเลยนะ
เฮ้ยก็เดี๋ยวได้มึงเดี๋ยวได้ได้เมื่อย
โหแม่งลงโป๊ปีดโป๊ปีดอะ
สองไม้สองตัว
อย่ายอมดิโอ้ ดีเลย
โป เดี๋ยวดิรออันนี้เขาก่อน รอตักปลาให้โปเขาก่อนเดี๋ยวโปเขางอนอีก ขนาดขนาดวันนั้นไม่มีคลิปเขายังงอนเลยอะไม่มีคลิปเลย งอนเฉย โอ้ยไอ้กูเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะมึง
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ของต้องรัก เดี๋ยวก็รู้ว่าฝูงพ่อไหวเข้าเข้า
โอ้โหเล่นหัวหางขนาดนี้ก็ เข้าแล้ว โดนนะครับ เรียบร้อยนะครับ กลางสายฝนเลยนะครับวันนี้นะ กลางสายฝน
ไอ้กูเก็บแล้ว เก็บเก็บก่อน
กลางสายฝนกลางสายฝน มาดูลุงนะครับ คันวีคันวีแบทลอกจีแม็กนะครับสายสายหกสิบปอนด์
ออกมาพากข้างนอกดิ
ไม่เป็นไร
พากให้
<laughs>
น่าจะเป็นในหวาย
ถวายก็เอาตัวก่อนนะตัวแรก ตัวแรกต้องมา ฝนตกนะครับ เราไม่ลุยนะครับ ให้คนดึงลุยอย่างเดียว <laughs> มาแล้วจ้า เดี๋ยวซูมมาดูนะครับ ไม่ลุยนะ เดี๋ยวกล้องเปียกน้ำนะครับ ปลาอะไรลงปลาอะไร โอ้ย รอเลย สวายนะครับ
นี่ดูคันดูคัน
อ่า
ทีเดียวจบ ขอบคุณมากตัวนิดเดียวด้วยเราก็กลัวหัก
ไปครับ ไปครับ อัดปลากลางสายฝนนะครับผม
เออ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ประมาณสี่โลห้าโลนะครับ
ไม่เล็กอะไรอย่างนี้
เป็นไงครับสี่โลห้าโล โอ้โห ดูครับ
สูงเข้าไปสูงเข้าไป
มาแล้วครับ กับโปเอโปเอเปลี่ยนแนวนะครับ สลับกันเล่น โปเอโพไซดอนนะครับ
เอาไว้ก่อนก็แล้ว เอาไปยืนให้มันไม่แฉะดิ
อืม
เอออย่างเงี้ย ฮะ
อุ้ยปรับ
กูตีได้อ่ะ
ปรับเนื้อปรับหนืดลงอย่างเงี้ย
เอาปรับไปเขาแล้วเหรอ
ปรับลงมันไม่หนืดแล้วหรอ
โอ้สักปะ ดูโปรครับโปรเออันนี้โปรเอใช้โปรเซดอน อ๋อครับ โอ้โหครับ
ตัวใหญ่ใหญ่ ถ้าขึ้นมาปลาสวายนี่ตัดสายทิ้งเลยนะ
เฮ้ย
ไปมันมาอ้วนกันไม่ได้หรอวะ
ใหญ่จริง กดอย่างเดียวเลย ใจเย็นลุงใจเย็น ขออีกที ขออีกที
โอ้มีไซส์นะครับตัวนี้
ครับ เอา หน้าหน้าให้เขา
เก็บเลยเก็บเลยจะรออะไรอะ
เก็บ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 
ลอยแล้ว
รอดแล้วสวาย
มาดูครับ
ไหวเหรอ
ดูโปรตั้มนะครับตีลำยังไม่ยังหนีสวายไม่พ้นนะครับ
โอ้ยเฮียมีภาค โอ้ยเอ้ย
ตีตีลำยังหนีปลาสวายไม่พ้นเลยนะครับ เมื่อเช้าผมก็ตีลำนะก็ตีลำเหมือนกันแต่ก็โดนสวายนะ
ใครบ้างเนี่ย
มาแล้ว สายโหดสายโหด ดูครับ คัน G-Max พี อี ห้าสิบนะครับรุ่นเก่าแล้วครับขาย หมื่นห้าพัน ครับใครสนใจซื้อได้
โอ้ยเหี้ย
รุ่นเก่าไม่ไม่มีขายแล้วรุ่นนี้ Giant นะครับ พี อี ห้าสิบนะครับ
เอา
โคตรเหนียวนะครับ
เดี๋ยวไปนู้นไปนู้น เอาละครับลุง
คันโคตรเหนียวนะครับใครอยากได้ก็ขาย หมื่นห้าพัน ครับ
ต่อคันเดียวสิบห้าบาท
สามพันไม่ขายขาย หมื่นห้าพัน คันหายากครับแกนมอนเตอร์ครับ
สองร้อยห้าสิบได้ไหมครับ
นี่
เอาไปสองเอาไปสองร้อย
โอ้
จะขาย หมื่นห้าพัน คันนี้
สองร้อยอ่ะ
ซื้อมาซื้อมาสามสี่พันจะขาย
ร้อยห้าสิบ
หมื่นห้าพัน มาแล้วครับ ประมาณ สามโลเศษๆ แบบนี้ครับสามโลไม่ต้องหาเสนาครับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยติดกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่ได้ตั้งหลักไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงบ่อ
นี่ครับนี่สามโลของจริงนะครับนี่
เออ
นี่สามโลของจริง
ห้ามห้ามคุก
น้องไอ้ด้า
เฮ้ยบอกปีว่าน้องเรด้าด้วยเหรอ
เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นเล่นกับเขาหน่อย
เฮ้ย น้องเรด้ามาบอกเปียอะไรไงอะ
อืด
มาครับ มาครับรอบกลางคืนนะครับ ลำครับลำครับลำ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 
ลามเหรอ
กินลำลำอันนี้ถมลำไงยับเลยถมลำไง มาขึ้นนี้นะไม่ต้องไปโน่นเกียรเดิน
ต้องเรื่องเขาแล้ว
มามา
ชนตึก
สวาย
ไหว
เสียเสียอย่างเดียว
หน้าลอย
เสียงแม่งไม่ อ่ามาแล้วจ้าปอตั้ม
ครับโอ
ปอตั้มมาแล้วจ้า
โอตั้มฟิชชิ่ง กระโดดวัดปลาครับ
ปอตั้มมาจ้า
โอตั้มอัลบาดอนครับโอตั้มอัลบาดอน ไหว วะ ดำเป็นนิดเดียว มาตามน้ำเลย คันจะลงหลังเลย แข็งที่หาย
ต้องโหด ยุงนึกกัดทะลุกางเกงเลยอีเวนนรกเนี่ย ไอ้มันมันตื้อยังเลย
เกี่ยวหางปะวะ
เฮ้ยแปลกๆ
ไม้เปล่า
บึกว่าบึกแว้นว่า
บึกก็แหวน
ว่าหางว่ะ หางว่ะ หางว่ะ หาง หางว่ะหางว่ะ
ดูเห็นสิ
หางดึงเนี่ยหาง หางว่ะหางดูแล้วน่ะ หางปากไว้ที่มองรู้เรื่องเลย ปลาปลาบึกเนาะหาง
ไหว
ปลาหาง
จะอยู่ใกล้ไม่ได้เลย
รอมันลอยอ่ะ เฮ้ยช้อนเลย รอรอรอ ปลาหางนะครับ ปากมีไม่กินนะครับ ใช้หางแรกนะครับพี่น้อง เอานะไปแล้ว เฮ้ย เอาไว้นะเอาไว้นะ ได้ปะโดนปะ ไอ้เหี้ยไม่โดนนะกูต้องเก็บอ่ะ เฮ้ย
โดน
เงาหน้า กูอัดคลิปอยู่ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ย ใช่ปะวะ
เออดีมากมันต้องอย่างนี้ดิ
โอ้ยเหี้ยแม่งยังอยู่ในสัตว์เหี้ย นี่มันต้องเล่นร้ายติดทุ่นเหี้ย
งูเลยส่งแม่งที่ขอบบ่อนู่นแหละ
ไม่แดกอะดิ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เออมาง่ายจังวะ
ก็บอกว่าปลาสวาย
ตัวมันใหญ่ มันจะดึงจะดึงสายย่อนเนี่ยมันจะหลุดหมดแล้วถ้าดึงสายย่อน เก็บสายถ้าสามย่อนเราเก็บไปเร็วฟุบฟับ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 
อืม
เนี่ยมันสนใจไม่ไม่ดูโพไซดอนปุ๊บไปเหี้ยมากทีหล่นน้ำแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโป๊ะหันแล้วเอาจากโป๊ะไปไหนวะ
<laughs> หันมาหล่นน้ำแล้ว
ไปแล้วโพไซดอนลงไปเล่นนะ
มีปลาสวายไม่ดึงนานอย่างเลยอ่ะ หนึ่งนาทีนะ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ถ้าสวายก็น่าจะสวายแหละ
เฮ้ยปลานะ แต่ดูว่าดึงเหมือนมีไซส์เลย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเสียงลอกดังคนเดียว มันดูสะใจดิ
ลงไปปุ๊บ
<laughs> อ่านี่มองนี่อะไรวะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อเช้ามัน
มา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 อย่างนั้นนะคามือนะเดี๋ยวมาต่อไปเดี๋ยวอัดคลิป โชว์คามือนะ เดี๋ยวพออัดคลิปแม่งเสือกไม่แดกกันสัส <laughs> ว่าน่าจะเป็นที่ลอกกันล่ะ
เข้าเหรอเข้าแล้วเหรอ เข้าแล้วเหรอ
<laughs> ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปท้ายบ่อลองท้ายบ่อเดี๋ยวจะได้ดูว่าเฮ้ยมัน ข้อแตกต่างมัน
มันเป็นที่ลอกกับเป็นที่คน
ไม่น่าใช่หรอก หาหาชุด
มันต้องมันน่าจะเป็นที่ลอกแล้ว
หาให้หาให้เหมือนเหมือนกันชุดหน้าชุดอะไร
ไม่ มันอาจจะไม่ชอบโพไซดอน <coughs> อาจจะไม่ถูกกับโพไซดอน
ก็วันหลังมาก็
เฮ้ยเฮ้ย
โอเซดอนมันก็เอามาไว้ เอาแอคใส่แอคคูเรตเลยคันนี้
ได้เดี๋ยว
ของเราเราก็ใช้จิกกิ้ง
เอาคันใส่กุเลตอ่ะชอบเลยใส่กุเลตอ่ะคันเนี้ย นิ่ม
นิ่มเลยอ่ะไม่รู้
เดี๋ยวนึงนะ อาชีพก่อนโอเค เบรกแน่นนา save
ไม่หลุดปะวะ
save เบรกไว้แน่นนาบอกก่อนนะ นี่ครับนี่ครับที่ตีทุ่นก็พออย่างเงี้ยแหละนะนี่นะตีสลับเลยนะปุ๊บลงไปปุ๊บกินรอช้อนอีกคันหนึ่งตีไป เมื่อก่อนนี้เนี่ยนะเนี่ยถึงจะตีทุ่นไง
อืม
เพราะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ ก่อนมันบึกนะ
แต่ช่วงนั้นปลาบึก
ไม่ใช่ไม่ใช่หวายนะ
<laughs> ปลาบึกล้วนๆน่ะ
มันบึกเลยนะ แล้ว
สวายไม่มากวนเลยนะวันนั้นช่วงนั้นน่ะ
หายปุ๊บ
ไม่ออก
นี่ถ้าเล่นเนอะแบบเอาของลุงอย่างเงี้ย
ออกยังไงเนี่ย
เฮ้ยเอ้ย
เอาแบบแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ออกยังไงอะ
กินเอากินแบบ
มาแล้วจ้ายับนะครับยับนะครับยับนะครับ ยับนะครับ ตีคันเว้นคันเลยนะ ตีคันหนึ่งคันหนึ่งปั้นเหยื่อรอรอส่ง
รอส่ง
แล้วคันนี้ก็กินต่อ
ตัวเดิมปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บอกเลยนะครับตีกินนะครับตีเป็นกินตีกินนะครับคันไหนนะครับสลับกันดึงเลยนะครับวันนี้ให้โปรดึงคนเดียวนะตีทั้งสองคันนะเขาดึงคนเดียวนะ
ไม่ออกว่ะ
ไม่ออกอยู่แล้วโธ่เบรก ดันเราดันแค่ครึ่งหนึ่งก็พอแล้วออกถ้าถ้ามันออกก็คือปลาบึก
ครึ่งหนึ่งอ่ะ จุ้ย
ไม่หลุดนะเอาเอาเอาเห็นตัวหน่อยเห็นตัวหน่อย
เออลื่นว่ะ
ไม่ที่จับมันลื่น
เออ
ที่จับเปียกน้ำมันลื่นอันเนี้ยโคตรลื่นเลยด้วยยิ่งโดนลำโดนน้ำนะโอ้โห ชิบหาย ลื่นปื๊ด
คันแทบตกน้ำอ่ะ
ใช่ ลื่นจริง นี่ตรงนี้กูขอมาปีใหญ่มาตักตัวแบบนี้เนี่ยเทพานะอยากได้เหลือเกินเนี่ย ยังไม่เคยตกได้ทีนะ
เทียโพไหม
นะเฮ้ยได้แล้ว บึงบางรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปวดแขน
น่าเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไม่ใช่หรอกคือมันจับไม่เท่าไหร่กันมันลื่นไง
ใช่มันลื่นจริงต้องต้องเอาอะไรต้องเอาผ้าเช็ด
มันลื่นปิดปาดปิดปาดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เผือกเปล่า
โอ้ย
อ๋อไม่เผือกเฮ้ยปลาบึกไหวสัตว์
สวัสดีครับ
ไม่มีใช้นะมีใช้
ดูนะ
มากันอีกแล้วครับผมโอ้ยโปเอนะครับผมโปเอเล่นโพลีดอนโอ้ยโพไซดอนนะครับ
ใครบอกโปให้ไปกินวะ
เจ้าของไม่ดีครับผมมันเป็นที่เจ้าของ
เหี้ยไม่เบาจังวะ
อ้าวอย่าเปลี่ยนตัวไอ้สัส
โอ้ปลากลับตัวนะครับ
แต่แต่รับประกันว่าปลาบึกแน่นอน
ปลาบึกไซไซสายแว้นนะครับ โพไซดอนสี่ร้อย สี่ร้อยขวาไปแล้วครับ จี แม็ก
เฮ้ยดู
ถอนครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูมันจะสวนเลยเฮียมึงวิ่งเมื่อกี้
เฮ้ยปลาบึกปลาบึกถูกแล้ว เบรกโหดด้วยบอกเลย บึกแล้ววะ
บึกเปล่า
ถือว่าแม่งเปลี่ยนตัวจัด
กลับตัวนะครับตัวมันกลับ
จะมาสู้นี่แหละข้างๆฝั่งนี่แหละ
ไม่ใช่หรอวะ น่าจะตัวตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
อย่างนั้นก็น่าจะมีไซส์อะประมาณสิบ
เด็กบึก
มันก็นั่นแหละประมาณสิบได้มั้ง
ต้องงัดดูคันมันต้องงัดต้องหักไปเลยเนี่ย ซื้อใหม่ซื้อแอคอาคาเดีย
นี่นี่ก็ยุจะให้ซื้อใหม่อย่างเดียวเลยไม่ถามงบประมาณหลวงเลย
ของมันต้องมีไง
จบจริง
ของของมีแต่ตังค์ยังไม่มีช่วงนี้
ของมีแต่ตังค์ไม่มี
อืม
อย่าขึ้นมาเป็นปลาสวาย
สว่างเรื่องนี้กูยอมเลย
อืม
สว่างอย่างนี้ก็ก็ใช้สามสิบโลเออว่าไปอย่าง โอ้โหดูคันเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
สุดยอดเลย หรือโชว์น้ำเดือดปั้งทำไงอ่ะ
ตกน้ำระวังตกน้ำนะปั้งเข้าไปเสียศูนย์เลยนะเหยียบคันล่วงอีกชิบหายเลย
เฮ้ยบึกเว้ยบึกเว้ย
โอ้ยาเจ้าเจ้า ยอมเหอะไอ้สัส เจ้า รอปากขึ้นไปอยู่
บุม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 
มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะโพไซดอนนะอันนี้เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือดึงแล้วนะผัดกันดึงนะไม่ไหวนะ ยับเกิน
กินอะไรขนาดนี้
บอกกันนะครับคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปกลางคืนนะ โอ้โห เบรกหนักเบรกหนักอ่ะดูดูเลยเบรกหนัก <laughs> เบรกหนักเบรกหนัก เบรกหนักเบรกหนัก มาอีกแล้วนะดึงดึงไปทางขวาเลยจะได้ไม่พัง
มีน้ำเดือดครับมีน้ำเดือด
เบรกหนักก็บอกเลยปลาดึงไม่ออกอ่ะ
มีน้ำเดือด ไงไง
ที่เดียวนะขี่ตรงเนี้ย
อืม
เปิดเพลงนะขี่อยู่ที่เดียวตรงเนี้ย มาแล้วนะจ๊ะเมื่อกี้แก้มือหลุด หลุดไปสองตัวด้วย <laughs> หลุดไปสองตัวด้วย
มากับลูกเทวดา
สุดยอดเลย ไม่ทำผิดหวังจริงเลยลูกเทวดา <laughs> มาแล้วนะจ๊ะ มานะ มีแต่คลิปกลางคืนนะวันนี้
พอทับทับทับ
ยกลกลงอ่ะ
คลิปกลางวันไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้
วันนี้อยู่กี่คลิปสองคลิป
มีสองคลิป สามคลิปสี่คลิปคลิปลุงอ่ะมีสามสี่คลิป
อ่ามีลุงด้วย
ดูไฟนะครับดูความสว่างไฟแล้วเฮ้ยเผื่อว่าเฮ้ยเผื่อว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยกเลย
ระวังมันขูดผมจะดีด
ทำงานที่ผายเลย
นะครับโพไซดอนนะครับยับนะครับยับนะครับ กินดีอยู่คันเดียวนะตอนคืนใช่ไหมเนี่ยน่าใช่นะ
ไม่รู้อ่ะถ้ามันหนักๆต้องเสีย
ก็สายแว้นไงไม่มัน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 ดึงไม่รู้เรื่องอะคันมันแบบว่าเนี่ย คันมันอ่อนอ่ะใช่อยู่แล้ว คันมันอ่อนอ่ะแบบมันไอ้นี่ไม่ได้ จีแม็กกินทำไมอ่ะ
ทิ้งเลย แม็กกินทิ้งคันนี้เลยโยนลงบ่อ ใช่หรอกปลาหวายนี่แหละคันมัน
มาจ้ามาจ้า เอาไม้สุดท้ายเลยเว้ยเฮ้ย บึกบึกวะ บึกบึกลอยตึมๆเลย